เออ ดีสิเพลงโคตรเพราะเลยเพื่อน แต่ละเพลงโคตรเพราะเลยเพื่อน นี่สเต็ปของฉันเดี๋ยวนั่นมันเสียงบ้าแล้วนะนี่ไงยากันหมีมันจะมีหมีมาแน่เลย แน่มันเตรียมพร้อมไปแล้วเสียงมาจาก เอ๊ะ ลูกบอลวัว อะไรเนี่ยเนี่ย ข้ามา ตัวอะไรไอโชสปีด เว้ยกลายเป็นหมาไงเห่าได้ด้วยนี่เอายากันหมีไง ดมได้ด้วย เอาละไม่ไหวแล้วนี่แน่ อ้อยเอาล่ะฉันมาแล้ว อ่ะ ตัวเล็กเดียว โถเอ้ยเผื่อยย่า โอ้ อะไรนะเอ้ยอะไรนะไม่นะ กลายเป็นหมีไปไหนเนี่ย โอ้มเพื่อน อ่า ไอ้สเปซไว้หน่อยเพื่อน มาแล้วไอ้น้อง ไม่ เอาไปเอะเอื้อ ไปจับ อะไรเนี่ย อยากเช็ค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 โคตรมันเลยเว้ยเออสะอ๋อ อะไรเนี่ย ฉันลองจับดู เดี๋ยว เฮ้ยปล่อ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 ยฉันแอะ ไอ้แกทำอะไรเนี่ย ฮะ อ่าเข้ามาเลย ย่ามาสิ ย่าจะเตะบอล ย่าไม่ทันหรอกไอ้น้องนี่แน่ย่าย่าย่า โอ้ยนี่เนี่ยฟาด เอ๊ะเอ้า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 เว้ยเจ้าไปหมาบ้าแหละก็ก็ก็แหละ เฮ้ยมันเป็นบ้าเลยเนี่ยเหมือนเด็กเลย เออเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวนะเออ ไม่ เอาละพวกมาสู้กันเถอะ เอานะ ดาบนี่มัน ดาบโซโล่เข้ามาเลย ย่าย่าย่า ย่าย่าโอ้ยแกมันดึงจังเอ้ย ย่าแกตายไปใส่เจ้าไอโซสปีดเออย่าเออย่า ไม่นะแขนของฉัน เออแกมานี่หน่อยฉันเลย เอาล่ะฉันมาแล้วล่ะชอน ชอนนี่แหละตั้งเคฉัน ได้ย่าเค นี่มันอยู่ตรงนี้แหละพวก นี่เจ้าเด็กนายช่วยฉันหน่อยได้ไหมโอเคครับเก๊ก ไอ้มันอ่ะมัน ไอ้พวกมันอยู่ตรงนั้นน่ะเออ เอาพวกเรามาแล้วล่ะบาซูก้าปืนคู่อยากโคตรเท่เอาล่ะเตรียมตั้งปืนป้อมแล้วล่ะฉันเตรียมไว้ด้วย ฉันเห็นพวกนายนะ วะแกลงไป วิ่งลงไปวิ่ง บึ้ม ว่าเดี๋ยวนะชาวบ้านตายแกทำชาวบ้านตายรู้ไหมไม่รู้ เออ ไม่รู้จ้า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 เออเออเออ เฮ้ยจ้า ย่าโอ้ยเจ็บ เออ ไม่นะเออเดี๋ยวนะปืน ฉันไม่มีปืนแล้วช่วยด้วยเออ ฉันยังมีทางหนีอยู่ครับ ย่ามานี่เลย อ่ะอ่ะไปก่อนละ เฮ้ย ขอโทษครับเฮ้ย ฮะ มิสเตอร์บีด หายไปไหน เออมาได้สักทีแล้ว ไอ้น้องที่ตามมาด้วยวะเฮ้ยไอ้น้อง โอ้แกตายซะเออ โอ้ยแกอยู่ไหนมานี่เลย ไม่ไม่ไม่เอาเว้ยดูกระ เฮ้ยแกใครทำทำหัวหน้าฉัน โอ้ดีมากเลยแกนี่แน่ ออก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  ทางมาถึงแล้ว โอ้โห โอ้ ฉันมีวิธีแล้ว เดี๋ยวเอาเอานี่ไป เฮ้ยชิบหายการช่างแล้วเออ เอ้ยเอ้ย เออไม่นะ เออเออเออดีกว่าได้แล้วกินเงิน ย่าย่าย่า โอ้ ไม่แกอย่าทำเพื่อฉันนะโว้ย ไม่เอานี่ไปเออ พลังแห่งลูกบอล เออ ชิบหายการช่างแล้วโว้ย ไม่นะ โรนัลโดเออโรนัลโดหาพ่อมึง อ่าฉันเลยเย่ ตามเรามานี่เลยพวก โอ้มันตามมาด้วยมันเตะบอลมาด้วยวะ เออแกเตะบอลแล้วคิดว่าเจ๋งเหรอนี่นี่นี่ปัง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 ยิงไม่โดนเลยนี่หว่าเฮ้ยพวกดูนั่นสิก้อนหินกำลังลงมา เออ เอ้าเอ้า นี่แกเอานี่ไปเออ เออเฮ้ย โอ้ไม่นะ ทุกคน Fast and Furious Fast and Furious อะไรไม่ไหวแล้วนี่เนี่ย ย่า ปล่อยเลยนี่ ลงไปซะ แกมานี่เดี๋ยวนี้ เจ้าไฮโซสปีด ไปชิบกันเด้อโอ้แกมานี่มาเจ้าแขน ไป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 เออ โอ้ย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 นี่เนี่ยมาต่อแขนให้ยะ โอ้ไม่นะพวก เฮ้ยเฮ้ยนายยังอยู่ไหมเจ๊ผมยังอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ย เช็ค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 เฮ้ย โอ้ยแก แก โอ้ไม่นะ เออแกตายจ้าจ้าโอ้โอ้ ไอ้แกแกจะโดนจ้าจ้าจ้าตาย ว้าวจัดการเลยดิม แก เอาเลย อย่า ไม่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  เอาเอาโทเทมไปรักษา พวกนั้นนะ แก แกไปไม่ได้หรอก เอาล่ะ <laughs> เออใช้แผนเดิม เย่ เย่แก ไม่อยากนี่อย่าทำ ไม่ได้หรอ เอาล่ะเพื่อแข่งการแข่งขันนี้ฉันเป็นคนเริ่มก่อนสามหนึ่งบ้างไปเลย ไม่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  ฉันไม่อยากชนะ เย้ฉันชนะแล้วอย่าสู้ เย้โคตรมันเลยว่ะฉันได้เพื่อนอีกคนนึงแล้ว เย้